คุณอิงแซนไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสอน ไม่มีอะไร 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 ไม่
เอา
แรกนะครับ ให้เราเลื่อน เลื่อนแบบเบาๆนะครับ เนี่ย ตรงนี้ เลื่อนแบบ แบบนี้นะครับ นี่ เลื่อนไปเลยนะครับ
มันเอาลูกมันไปทิ้งอีนี่เดิน
แบบ เลื่อนไปเลย เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ
ก็เลยไปอุ้มเอา
กดตรงนี้นะครับ
แล้วอีนี่รู้ไหมว่าเป็นลูกของคนนั้น
เสียงดังเกิน
แม่จะ
เสียงดัง เสียงดังเกิน
มันก็เลยไปตามหา
จากนั้นก็ใส่โค้ดที่ผมลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ จากนั้นก็ใส่โค้ดที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปก่อนหน้านะครับ ไปดูได้นะครับ พอใส่โค้ดเสร็จแล้วนะครับ โอ้ ผมลืมบอกไปอะไรบางอย่างนะครับ ก็คือหลังจากใส่โค้ดแล้วนะครับ หลังจากใส่โค้ดเสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ พอเรากดตรงนี้เสร็จใช่ไหม แล้วก็ เอ่อกดไปที่ store ไปที่ store จากนั้นก็ นี่ กดอันแรกนะครับ แล้วก็ เอ่อ กด เอ่อ อันนี้นะครับ มันจะเป็นการเลือกตัวละคร มันก็จะปลดล็อกตัวละครให้นะครับ อันนี้ผมรู้อยู่แล้ว อ่ะ อ่ะ เล่นเป็นแซนปกติแล้วกัน โอ้
ที่นี่ก็แพงไม่ใช่ย่อย มันไม่ได้กิน
มาครับ
เขาเลย
แล้วก็มันจะเลือกแมปได้ตามใจชอบ สามารถเปลี่ยนรูปร่างกระดูกได้
เขาไม่ได้ผิดว่ากินที่ผิด
อันนี้ โอเค Get the Buster อันนี้ โอเค แล้วก็ วิธีการทำให้ เออเราสามารถ เอ่อ ยิงได้รัวๆ แล้วก็ไม่มีวันมีมานาหมดนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้กดกด กดลงไปนะครับ แบบสองทีนะครับ หนึ่ง สอง ไม่ใช่ดิ แค่ทีเดียวนะครับ กดลงไปแค่ทีเดียว แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ เอ่อ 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 อยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนเฮ้ย ผมหาไม่เจออะ ผมหาไม่เจอ ใครก็ได้ช่วยด้วย หาไม่เจอ อ๋อ อยู่นี่ อยู่ตรงนี้ นี่ มาอยู่ตรงนี้เลยนะ เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็กด เอ่อ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป นี่ จากนั้นก็ให้กดอันนี้นะครับ อันนี้ กดเข้าไป แล้วก็กดอันนี้ด้วย แล้วก็กดอันนี้ด้วยนะครับ เท่านี้เราก็ได้โปรแล้วนะครับ มา ส่วนไอเงิน ไอเงิน G ที่มันเป็นเก้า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 นี่ผมโหลดจาก Happy Mod เอานะครับ ย้ำนะครับ โหลดจาก Happy Mod นะครับ อ่ะ ให้ดูก่อนแล้วกัน ผมเล่นเป็นตัวอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้ว อ๋อ เล่นเป็นแซนส์ ไม่สิ ผมเล่นเป็นพาเพลัสนี่หว่า เออ งั้นก็ช่างมัน พาเพลัสในรูปสร้างแซน นี่ แล้วก็สามารถเลือกเพลงได้ด้วยนะครับ นี่ ไป ไป โอ้โห โดนโจมตี มาดิ มา ไม่กลัว นี่ นี่ รา มาดิ มาดิ อะไร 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 ยิง นี่ ใช้วิญญาณสีฟ้า ไม่รู้ทำอะไรได้เหมือนกัน เฮ้ นี่ไง บล็อกได้เว้ย มาดิ บล็อกได้เว้ย โอ้ยโอ้ยบล็อกผิดทาง บล็อกผิดทาง มาดิ อืม อืม ไม่ ไม่ ไม่อูแหละ ตาย เริ่มกันใหม่อีกรอบ มา ชึบ มา เอ๊ะ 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 หุย กระดูกหัก มา ทีนี้กลายเป็นพาเพล่าเฟสสองแล้ว แต่ผมใช้ skin แซนมันก็เลยกลายเป็นตาสีฟ้าแทน อ่ะ ไปกิน ไปกิน อ่ะ ไม่ไหวแล้วด้วยกด ตาย นี่ ตาย ตายทันที ตายเลย ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าคุณยิ่งแซมไม่เข้าใจแล้วก็ เอ่อ ก็ไม่เข้าใจต่อไปนะครับ แต่ว่าข้อเสียของการที่เราจะสามารถปล่อยพลังได้ได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือข้อ โอ้ย รถเสียงดังว่ะ
หายไปเลยเนาะ
ข้อเสียของมันนะ ก็คือ เออ เวลาที่เราฆ่าศัตรูได้แล้วนะครับ เราจะไม่ได้ เอ็กซ์ พี ซึ่งถ้าหากว่าเราไม่ได้ เอ็กซ์ พี นั้น เราก็ไม่สามารถไปด่านต่อไปได้ ซึ่งพอเราไม่สามารถไปด่านต่อไปได้ เราก็เลย สมมติว่า ก็เลยเราจะต้อง เราก็เลยต้อง เอ่อ อะไรวะ เราก็เลยต้องเล่นผ่านให้ครบทุกตัวนะครับ ก่อนที่จะมาใช้โปร นี่คือคำแนะนำของผมนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากทำแบบนั้นก็ปล่อยครับ เกมมันคือเกมครับ เราจะทำแบบสไตล์ของเรา สไตล์ของเราก็คือสไตล์ของเรา ไม่มีใครมาแย่ง เราจะทำอะไรก็ได้นะครับ มันคือชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นโปรดใช้ชีวิตให้คุ้มค่า เข้าใจ?